ครับผมมาดูไก่แม่กู้กับดักตอนเช้านะครับ อันนี้ยังไม่สว่างเพราะว่าต้องไปทำงานตอนเช้าครับไม้ป่าอ้อยครับผม นี่ครับแม่กู้อันนี้อันนี้หลังแรกครับเพิ่งจอดมอเตอร์ไซค์ลงมา เห็นกับดักไหม
เห็นแต่ข้าวกำดักหาย
บอกก็เข็นตะข้าวครับ นี่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เข็นตะข้าวกับดักหาย ดึงเชือกดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ นี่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 ตัวอะไรนี่
อ้าวยังไม่อันนั้นที่ไหนติดหาง
ติดหางเหรอ นี่ครับ ตัวโผล่มาอยู่ฝั่งนี้ครับ
ติดหาง
นี่ครับเรียบร้อยครับ ติดหาง โอ้โหกระนุยน้อยครับกระนุยน้อย
กันนะ
กระเนินน้อย <laughs> เออกระเนิน โอเคครับผม ผลงานหัวเชื้อ สูตรเข้มข้นกระเนินนะครับไม้ป่าอ้อยก็เอาอยู่ครับผม อันนี้ครับหลังนี้ครับ นี่เข้าไปแล้วนะครับกระเนินอันนี้อันนี้ตรงพุ่มนี้ใส่สามหลังครับไปดูเดินเดินดูดูอีกหลัง อีกสองหลัง มีหลังหนึ่งที่ผมบอกว่าทีเด็ดเมื่อคืนติดไปแล้วตัวหนึ่งครับ ไหนดูดิ โอ้หลังนี้
ยังไม่เห็นข้าวเลย
เห็นหงายท้องเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เข้ากลางลำตัวครับผม โอเคนี่ ใส่สามหลังติดไปแล้วสองนะครับมาดูอีกหลังหนึ่ง นี่หลังนี้เมื่อคืนก็ได้นะครับ นี่
อืมอันนี้ติด
ตรงนี้แหละทีเด็ดโอ้
อันนี้ติดคอ
อันนี้เข้าคอเลยครับ นี่บอกหลังนี้ทีเด็ดเลยครับ ขีดเรียบร้อยครับ กระเนินครับ หัวเชื้อกระเนิน นี่นอนแอ่งแมงเลย โอ้ ไอ้กล้องมันโฟกัสที่หญ้ามันเลยหัวครับ โอเคครับผม โพนนี้ สามหลังสามตัวครับ เช้านี้ครับผมครับ ครับผมมาดูตัวต่อไปครับ นี่ครับไม้ป่าอ้อย ยังไม่สว่างดีครับประมาณตีห้านะครับผม จะใส่ไว้ตรงนี้แหละเนี่ยพุ่มนี้หลังหนึ่ง
หงายท้องแล้ว
อ๋อ
อันนี้
แม่บ้านบอกว่าหงายท้องนะครับ โอ้ติดแล้วครับผม อู้โอ้ติดเข้ากลางลำตัวเลยไซส์สวยครับ หงายท้องปังงางเลยครับ โอเค จัดมาเพิ่มเลยแล้วครับผมสำหรับเช้านี้ครับ โอเคแล้วเก็บนะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านเข้าไปเก็บครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ครับเก็บตัวเมื่อกี้เสร็จครับมาดูตัวต่อไป หลังนี้เมื่อคืนติดไปแล้วตัวหนึ่งครับหลังเนี้ย นี่ที่คอร์ดไป ติด
ติดอีกแล้วหงาย
มาติดอีกแล้ว
มีแต่หงายท้องเลย
นะ
ติดกลางลำตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดกลางลำตัวเลยครับนี่ เมื่อคืนได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตอนเช้ามาได้อีกตัวหนึ่ง ใส่สวยๆครับ โอเคเก็บเลย เสียดายเอากับดักไปใส่ไว้ฝั่งโน้นเยอะเนาะ
อืม
ไม่งั้น ตรงนี้น่าจะหลายหลายตัว
อยู่ใต้ห้อยนี่ อ่ะ
เรียบร้อยครับ โอเคครับเก็บลังนี้เสร็จแล้วครับ ไปเดี๋ยวดูลังตัวต่อไปลังต่อไปครับ ตามในบ้านไปโอ้อันนี้ขอดไว้เบลอเลยครับ
หงายท้องติดเต็มคอเลย
ติดเต็มคอเลยแม่บ้านบอก เข้าไปดูดิมันเป็นยังไงดิเต็มคอ โอ้นอนเหยียดเลย นอนเหยียดขาเลยครับ นี่ครับ ใส่ไปตรงหน้ารูนะครับ เมื่อคืนคลิปเมื่อคืนก็มีนะครับตัวเนี้ย โอเคฝากไว้ด้วยครับหัวเชื้อกระเนินนะครับ เรียบร้อย